สวัสดีครับ ผมแบทเองจำได้หรือเปล่า วันนี้ผมจะมาสอน วิธีสร้างเรือspeedboat กัน
มึงเอามาไว้ลงอ่ะมึงเอามาไว้ลงอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะสอนกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราจะต้องเตรียมไม้ ไม้ไหนเหรอ ไม้ที่ไม่ต้องถือนะครับ ไม่ใช่ไม้แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ มันต้องเป็นไม้นี้ครับ wooden plank plus
ใช่ค่ะ
plus นะครับ ถ้าอ่านผิดขอไปด้วยนะครับ จากนั้นก็นี่ยาวไป ยาวไป ยาว ยาวไป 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 ทุย
ใครอ่ะ
ใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ ก็จะ
ที่ตาที่ฟ้าทางสองตัว
เดี๋ยวผมไปพุทธมณฑลด้วย ไปพุทธมณฑลกับพ่อ มึงรู้ได้ไงเนี่ย เออขอโทษครับ
เอ่อไม่นานแล้วค่ะ
นี่ครับ นี่ พอได้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
จะไปไหนหรือเปล่าเดินธุระ
เดี๋ยวผมจะทำการ
ไม่นานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เซ็ตทรงก็เดี๋ยวหนีบไดหนีบเซ็ตทรงเก็บงานน้องก่อน
เอ่อจากนั้นก็เอาใบพัดมานะครับ เอาใบพัดมา
ส่งข้าวต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบพัด ใบพัด จับ ให้มันแช่แข็งไว้ก่อน จากนั้นก็เอาใบพัดมา
ต้องข้ามโอนแล้วไม่ได้ที่หนึ่ง
โอ้มึงยุ่งลูกค้ามันเลยโอนตังไปโปมัน
ใบพัดหนึ่งที่
ตรงกลาง
ไม่ว่าโอนให้หนุ่ยหนูไม่ได้ว่าโอนให้บ่าวที่อ่ะ
อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ซูมมันให้มันเล็กลงนะครับ
โอนให้บ่าวเดี๋ยวโปไม่ได้กินลาว
แล้วก็ให้มันอยู่ข้างหน้าเรืออยู่เสมอนะครับ
อืม อย่านะ
ให้มันอยู่หน้าเรือเสมอ
โอนให้หนุ่ยหนูก็ไม่ได้แลกโอนให้บ่าวที่ว่าหนุ่ยไปว่าไทยบ้านให้หนุ่ยเจอเนาะ
โอ้ โอ้ ทำไมมันซูมไม่ได้
ไม่โอนไอ้นี่ซื้อของไปให้โปมันไอ้โอนโอนไอ้นี่ว่าซื้อของไปให้โปมันโอนให้มึงก็ได้แต่ว่ามึงซื้อให้ต่อจ้านู้
เพราะ นี่ เป็นอย่างนี้ครับจากนั้นก็ให้มัน
เออแม่โอนให้มันมัน
ต่อกันเป็นอย่างนี้
คืนไม่ซื้อเลยเนอะ
เห็นว่า
รู้แล้วนะ
เดินเดินเดินนั่นเดินนั่นข้าวคาเสื้อเอง
จากนั้นก็ ประติดประต่อนิดนึง
ก็อยากทำตัวให้เขาถูกๆเองช่วยไม่ได้
นี่ครับ ใช้นี้ แป๊บ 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 รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว
อย่าเลี้ยงเออแค่นี้แหละ
แป๊บ เอ้า กูเลื่อนไม่ได้ โอเค
เดินมาแค่เล่นจานมาเปิดเล่นมาเปิดเล่นหรอว่าไอ้หนุ่ยเจอให้ไม่กินเมน
นี่ครับ ได้แล้ว ติดอย่างนี้นะครับ
เออซื้อเก่งกันทุกโอนไหนมั้ย
จากนั้นก็เอาไปปล่อยลงน้ำ
โอนไม่ทำเล่ สามร้อยอ่ะซื้อเก่งทุกสามสิบบาท
เอาไปปล่อยลงน้ำครับ
โอ้ยลงอะไรมันไม่อดดูไอ้บ่าวเออปอ โอ้มพอมันนี่กินข้าว มันก็ไปซื้อไม้กินไอ้บาทเอ้เนอะมันจะมันได้อดที่
อ่า เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ สม จากนั้นก็นี่ครับ จากนั้นก็
เรื่องกินนั้นมันไม่ว่างให้เรื่องกินกินต่างดื้อต่างเดิมแล้วมันไม่ว่า
สตาร์ทเครื่อง ไปเลยว้า ว ว้า
ไม่ว่าแต่มันมีกินแล้วอ่ะ
ว โคตรเร็วเล
คนต่ออยู่ปนานเลย
ย ว้าว ว้าว การมีสปีดโบ๊ทมันก็ดีอย่างนี้ดีแหละ
อย่าไปกลัวคนดูถูก ไม่ต้องกลัวในเมื่อทำตัวเอง
ผู้สร้างโดยผมเอง
อันนั้นเดี๋ยวอดดังมันอดหาทำเปรตเลย
ครูสอนแบท แบทเดอะบิลเดอร์
มีตังค์มีตังค์ตังค์
นะครับ
โอ้ยไอ้นึงอะไรที่ไม่มีตังค์อ่ะมันน่ะ
เดียว เออ
มันน่ะมีตังค์เป็นแสนแต่ว่าไม่ได้
ไปศึกษาด้วยนะ เย
ในธนาคารไม่มีมันนะ
้ นี่แค่นี้ก็ถึงชายฝั่งแล้ว
แต่ละกันไม่มีถึงไปไม่ได้
ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบกับคลิปการสอนวิธีทำสปีดโบ๊ทนะครับ ก็ไปแล้ว